สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองบนครับ เมื่อนี้หนุ่มเมืองบน มาที่ ถนนสวรรค์ชายโขงครับ บ่ได้ <coughs> เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ริมถนนชายโขงนะครับเนี่ย ริมฝั่งโขงนครพนมครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำโขง เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องนะ นี่ครับ หาดทรายกลางแม่น้ำโขงเลยนะครับนะ โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอด นี่ครับไทยบ้านนะครับก็ ลงไปหาหอยหาปูหาปลาเนี่ยแหละครับวิถีชีวิตริมโขงครับโอ้นี่ตึกกระดุงครับพี่น้อง ตึกกระดุง น้ำโขง เนี่ยเป็นหาดทรายขึ้นมาแล้วครับ ฝั่งพุ่นก็สิมีเรือนะครับเรือข้ามฟากครับ นครพนมเมืองท่าแขกครับ นะครับเรือข้ามฟากนครพนมท่าแขก สำหรับมื้อนี้ครับ หนุ่มเมืองบนครับสิพาพี่น้องลงไปเลาะเบิ่งนะครับ หาดทรายทองครับ ขณะนี้กับเวลาประมาณ เกือบเกือบบ่ายสองเนี่ยนะครับแต่ก็บ่ถือว่าร้อนปานใดนะครับ ลมเย็นครับ วิวดีครับพี่น้อง ไผผ่านไปผ่านมาทางจังหวัดนครพนมนะครับ อย่าลืมแวะถนนสวรรค์ชายโขงครับ ริมมันโขงก็สิมีแต่ละซุ้มแต่ละอำเภอนะครับ ขายของครับ นะมีร้านอาหารร้านกับข้าว ขนมจีนม่วนละครับสูดไปเรื่อยๆหมดแล้วครับ เป็นซุ้มๆแต่ละอำเภอครับ เอ้าบ่เว้าหลายยายห่างครับ เดี๋ยวพาพี่น้องลงไป เลาะหาดทรายทองกลางแม่น้ำโขงครับ จวด ตอนนี้หนุ่มเมืองบนก็ <coughs> มาถึงที่ลงใกล้ๆแล้วนะครับนี่ครับหาดทรายทองครับ ด้านโซนด้านนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อโรงแรมนะครับโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารครับ ร้านอาหารริมโขงครับนี่ครับเป็นโซนร้านอาหารทั้งหมดเลยครับแล้วก็โรงแรม สลับกันไปเรื่อยๆครับ แต่วันนี้เราจะ ลงไปย่าง หาดทรายกลางแม่น้ำโขงครับโอ้ยพุ่น พี่น้อง เห็นไกลๆอ่ะ ว่าแม่งเขาเจ้านั่งชิวเด้อครับ รถติดลมครับ รถกระบะติดลมครับมันพากันขี่ลงไปกลางแม่น้ำโขง ไปลงไปเลาะกันเลยครับจวด โอ้ยสุดสายตาครับ ตอนหนุ่มเมืองบน ท้ายต้นๆนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับมีอัน ไอ้ ไทบ้านนะครับตึกกระดุมนะครับ หนุ่มเมืองบนก็เลย ขยับมา หาบันไดลงหม่องคักๆนะครับโอ้ย นี่นะครับเริ่มลงไป ในแม่น้ำโขงแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับแม่น้ำโขง โซนนี้จะเป็นหาดครับหาดทรายทองครับ แล้วก็ช่วงเดือนเมษายนนะครับก็ น่าสิมี จัดเป็นซุ่มเป็นซุ่มนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์จัดงานสงกรานต์นะครับประมาณนี้ครับ อยู่ตรงข้าม เมืองท่าแขกครับแขวงคำม่วนครับพี่น้อง ตอนนี้เริ่มลงมา สู่ แม่น้ำโขงครับ โอ้ย สุดสายตา นะครับ ที่หนุ่มเมืองบนยืนอยู่หมองนี้นะครับก็เป็น ลงมาในแม่น้ำโขงแล้วนะครับ เป็นหาดทรายครับพี่น้อง ขณะนี้เวลา บ่ายสองโมงครับนะครับบรรยากาศบ่ายสอง จากหาดทรายทอง ถัดไปทางหันก็สิเป็น สันดอนนะครับ สันดอนลงมาแม่น้ำโขงครับ โอ้ยเกือบ เกือบลงมาเกือบครึ่งหนึ่งแม่น้ำโขงหมดนะครับ ครับครับ ชวนเลย ฝั่งนั้นยายเพิ่นพาหลานเฮ็ดหยังเนาะครับ อ๋อเก็บหอยครับพี่น้อง หอยแม่น้ำโขง อ๋อเริ่ม เริ่มห่มแล้วครับ แดดบ่มีแล้วครับ นี่นะครับ บรรยากาศเริ่มดีแล้วครับพี่น้อง ลมพัดวีวีเลยครับ กลางแม่น้ำโขง โอ้เปลือกหอยครับ ลงมาเกือบสุดแล้วครับพี่น้อง สุดลูกกะหูลูกกะตาจริงๆครับ โอ้ยเหงื่อย่อยเริ่มหอบแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เนี่ย ฝั่งนี้ก็สิ ชาวบ้านก็สิลงมาเก็บหอยคือกันแหละครับ เก็บหอยที่หนุ่มเมืองบนเอาให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับ แต่หนุ่มเมืองบนก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นหอยหยังครับ แต่อยู่ในแม่น้ำโขงครับพี่น้อง หอบครับ เฮ้ยสุดยอด นี่เป็นร่องรอยเท้านกครับ ตีนนกครับมาหากินปลานะครับ ตรงนั้นฝั่ง ประเทศไทยครับพี่น้อง ประเทศไทย ชวับชวับชวับลงมา ประเทศเพื่อนบ้าน นี่คือหาดทรายทองครับ หาดทรายทองเมืองนครพนมครับพี่น้อง สุดยอด ดูวิวฝั่งนครพนมครับโอ้ยสุดยอดเลยครับ เป็นเมืองรองแต่ว่าไม่เป็นรองนะครับ ตรงนั้นโรงแรมฟอร์จูน ไป เดี๋ยวย่างเลาะไปฟังพุ่นครับบัดนี้ เบิ่งไปไกลๆเห็นเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยนะครับ น้ำพัดขึ้นมาครับ น้ำเซาะเซาะขึ้นมา พัดให้ทรายเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยครับ โอ้นึกว่าเรือฝั่งลาวครับเรือฝั่งไทยครับ กำลังจะเข้าฝั่ง โอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้อง ช่วงหนุ่มเมืองบนลงมาที่แรกยังแดดอยู่เลยครับแต่ตอนนี้บรรยากาศสุดยอดมากครับ ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับ แวะได้ครับอยู่ใกล้ๆครับไม่ไกลไม่ไกล เอ่อ หมู่บ้านแปดชนเผ่าหรือว่าถนนสวรรค์ชายโขงครับ ที่เป็น ถนนเลียบโขงไปเลยครับเนี่ย เลียบฝั่งโขงไปเลยครับ ที่เห็นไกลๆนะครับนะ ที่เห็นไกลๆก็เป็น วัดมหาธาตุนะครับ พระธาตุหรือว่าพระธาตุนครครับ เป็นหนึ่งพระธาตุประจำวันเกิดนะครับของจังหวัดนครพนมก็คือเป็นพระธาตุ ประจำคนเกิดวัน เสาร์นะครับ พระธาตุนครประจำวันเกิดคนเกิดวันเสาร์ครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ ถัดไปอีกจักหน่อยก็สิเป็นแลนแลนด์มาร์คลานพญาศรีสัตตนาคราชครับ เก็บอย่างน้อครับนะ
เก็บหอยจ้ะ
โอ้เป็นเป็นหอยอย่างนี้ครับ
หอยหอยหยังบ่รู้คือกัน
อ๋อ อ่าครับเดี๋ยว เดี๋ยวหนุ่มเมืองบนสิพาไปเบิ่งกันเพิ่นเก็บหอยนะครับ
เห็นเพิ่นมาเก็บเลยเก็บน้ำเพิ่นน่ะนะเพิ่นเดินหอยหยังดอก
จากหอยนะ <laughs> นี่อยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับเนี่ยพี่น้อง
หอยหยังบุ
โอ้นี่ครับหอย
เห็นเพิ่นเก็บเลยเก็บ
ครับผม
มื้อเช้านี่เพิ่นมาเก็บหลายกับมื้อวานนี่
โอ้ โอ้ครับ
มื้อวานคนหลาย
เก็บหอยครับพี่น้องเป็นวิถีชีวิตนะครับของชาว ฝั่งโขงนะครับ นคร นี่ครับ เด็กน้อยเล่นน้ำครับพี่น้อง ยกโปยกโป เด็กน้อยเล่นน้ำครับ <laughs> ฟังริมตะฟังนะครับก็จะเป็น ตึกกระดุงครับพี่น้อง ที่หนุ่มเมืองบนไทยตอนเปิดคลิปไปนั่นแหละครับ ถนนสวรรค์ชายโขง นี่ครับ ไทบ้านมาเก็บหอยครับ สุดลูกหูลูกตา เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองบนก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้สักก่อนนะครับโอ้ยเหงื่อแตกนะครับ นี่ครับ วิวหาดทรายทอง ริมโขงนครพนมนะครับ ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ เอาคลิปหน้าหนุ่มเมืองบนสิพาพี่น้องไปทางใดก็รอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองบนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ